ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครพ้น พ้นได้ในโลกนี้ ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนทางพ้นทุกข์ไว้แล้ว และหนทางนั้นย่อมเริ่มต้นด้วยสติ สติคือปัญญาเบื้องต้น เมื่อจิตตั้งมั่นในสติ จะเห็นความจริงของสังขาร ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ย่อมรู้ว่าสิ่งที่เรายึดถือ ยึดมั่น คือเหตุแห่งทุกข์ และย่อมเห็นหนทางละคลายจากความยึดมั่นนั้น สติเป็นฐานของสมาธิและปัญญา สติช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ตั้งมั่นได้ในสมาธิ เมื่อสมาธิเข้มแข็ง ปัญญาย่อมเกิดขึ้น ปัญญานี้เองที่นำจิตเห็นความจริงในธรรมะอย่างแจ่มแจ้ง และละทิ้งกิเลสได้เด็ดขาด สติทำให้เกิดความไม่ประมาท ด้วยสติ ผู้ปฏิบัติไม่ปล่อยให้ใจหลงลืม ไม่เผลอไผลไปตามอารมณ์ ความโลภ โกรธ หลง ทำให้การปฏิบัติธรรมมั่นคงต่อเนื่อง สติส่องสว่างทางสู่นิพพาน นิพพานคือการดับกิเลส ความทุกข์ และความหมองใจ สติคือตัวนำทางที่ชี้ให้เห็นหนทางนั้น จึงไม่มีทางพ้นทุกข์โดยไม่มีสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากขาดสติแล้ว แม้จะมีศีล สมาธิ ปัญญาก็ยากจะเกิด แต่เมื่อมีสติอย่างแท้จริง ย่อมเกิดสมาธิและปัญญาเป็นธรรมชาติ แล้วนิพพานก็ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงเจริญสติอย่างต่อเนื่อง จงวางใจอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เท่าทัน เพื่อให้สติเป็นเครื่องมือสำคัญนำพาจิตใจสู่ความสงบสุขอันแท้จริง และสู่ความพ้นทุกข์โดยสมบูรณ์